หวัดดีค่ะ หวัดดีตอนเช้าเด้อค่ะแม่ค้าก็มื้อนี้แม่ค้าสิมาอั่น อ่า ทำอั่น น้ำกะทิกับแป้งผสมให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ อีกครั้งหนึ่งเด้อจ้า อย่าลืมเด้อค่ะ คนใดเข้าไปดูก็ดูคลิปให้มันจบเด้อค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า กด ซับสไครบ์ เด้อค่ะ คุณลูกค้าแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนเด้อค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้น้ำกะทิเด้อค่ะ อันนี้น้ำหัวเด้อค่ะนี่ อันนี้น้ำหัวนี่ โลครึ่งเด้อค่ะ แล้วแม่ค้า อ่า สั่งขูดเขาโลครึ่งแล้วเขามาคั้นให้นี่ได้ส่ำนี้เด้อค่ะ เขามาคั้นน้ำออกเด้อค่ะ นี่ อันนี้น้ำหางมันเด้อค่ะ นี่น้ำหาง อันนี้มะพร้าวขูดเด้อค่ะ นี่มะพร้าวขูดโลครึ่งเด้อค่ะนี่ แม่ค้าทำนี่โลครึ่งเด้อค่ะมะพร้าวขูดนี่ อันนี้ก็โล อันสองอย่างนี่แหม อ่า ทั้งเบิดสามโลเด้อนี่สองอย่างนี่ สองอย่างนี่สามโลเด้อทั้งหมด ถ้าเราไปสั่งเขาเนาะค่ะ ถ้าเราจะทำกินเองหรือเราทำขายเนาะค่ะ เนี่ย เราก็สั่งว่าเอามะพร้าวขูด นี่ ขูดอัน เอา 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 เอาดำๆออกเด้อค่ะ นี่บอกเขาเจ้าขูดดำๆออกค่ะ มันจะขาว แล้วก็เอาขูดแล้วเนี่ย ให้เขาเจ้าคั้นให้หัวหางไว้นี่ ตอนแรกเราก็บ่ต้องไปใส่นี่หางมันนี่ หยุดหางมันนี่เตรียมไว้ก่อนเนาะ อย่าฟ้าวใส่นี่ เราเทหัวมันก็ใส่ก่อนเนาะค่ะ ใส่เบิดเลยเนาะค่ะ หัวมันนี่เด้อค่ะ อันนี้แป้ง นี่แป้งสำเร็จรูปเด้อค่ะ นี่แม่ค้าผสมเสร็จแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะนี่ อันนี้แป้งนี่เก็บไว้โดนก็ได้เด้อจ้ะนี่บ่เป็นหยัง ขอให้มันอย่าโดนน้ำเด้อค่ะ แล้วก็บ่ให้โดนความชื้นนี่ นี่ แป้งแม่ค้านี่สี่โลเด้อนี่ มื้อนี้แม่ค้าจะมาทำให้ดูอีกเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่เทลงไปเลย นี่ อันนี้น้ำหัวเด้อจ้ะ เทลงไปเลยเด้อจ้ะน้ำหัว อันนี้มะพร้าวขูดเด้อค่ะนี่ เทลงไปเลยมะพร้าวขูด เพราะว่าแม่ค้า อ่า จับอันนี้คนเดียวเด้อค่ะ จับโทรศัพท์คนเดียวมันจะบ่อันนี้ปานใดเด้อจ้ะ นี่เด้อค่ะ อันนี้มะพร้าวขูดนี่ ใส่ไปเบิดเลยค่ะ โลครึ่งของแม่ค้าค่ะ ถ้าว่ามันนั่นก็ใส่น้ำหางไปอีกหน่อยหนึ่งเด้อค่ะนี่ นี่น้ำหางบ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะ นี่ นี่ ตักแป้งใส่แล้วค่ะ แม่ค้าผสมหลายเด้อวันหนึ่งแม่ค้าขายหลายแม่ค้าก็ อันนี้น้ำหางเด้อค่ะนี่ใส่ลงไปอีกเด้อมันมันอันนี้มันข้นบ่ได้มัน แป้งเขาก็เทลงไปเด้อค่ะแป้งเขาก็ค่อยผสมเบิ่ง ถ้าเราทำทุกวันทุกวันแล้วเราก็สิดึงเด้อจ้ะ นี่ก็จะสิ้นมือเด้อค่ะ ลูกค้าซื้อแป้งแม่ค้าไปบ่ต้องไปเฮ็ดหยังแค่ไปซื้อ น้ำมะพร้าวไปซื้อมะพร้าวขูดใส่แล้วก็น้ำมันหัวหางเด้อค่ะ นี่ แม่ค้าก็ ลูกค้าก็ผสมแค่นี้แหละบ่ได้ยากหยังเลยค่ะนี่เพราะว่าคุณบ่ต้องไปหาซื้อแป้งหยังอีกแล้วจ้ะรับรองบ่ได้ใส่น้ำปูนใส่เด้อจ้ะ น้ำกะทิสดล้วนๆค่ะนี่ กรอบอยู่ได้นาน ถ้าเราบ่ใส่ตู้กระจกอะมันสิกรอบโดนเด้อค่ะมันโดนลมเด้อค่ะ ถ้าเราใส่ตู้กระจกแล้วมันสิบ่โดนปานใดเด้อค่ะประมาณชั่วโมง ถ้าเราบ่ใส่ตู้กระจกนะโอ๊ยโดน เพราะว่าใส่ตู้กระจกแล้วมันลมลมมันบ่ร่วงเด้อค่ะ นี่ใส่เบิดเลยเด้อค่ะ เมื่อกี้นี่น้ำหางเด้อ นี่ น้ำหางใส่เบิดเลย จ๋านี่แน่เด้อค่ะ เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดจับโทรศัพท์ให้แม่ค้าแม่ค้าทำเอง ทำคนเดียวเด้อค่ะนี่ คนไปเด้อค่ะ กว่ามันจะได้ที่นี่ นี่ อันนี้มันอันนี้เกินไปเด้อค่ะนี่ ถ้าผู้ใดว่าบ่อยากให้มันตอกเกาะแป้งนี่ ซ้ำนี่ก็ได้แล้วนี่ นี่ นี่ ถ้าผู้ใดว่าบ่อยากให้แป้งมันหนาเด้อ นี่ คือจังว่าลักษณะอ่า คนประหยัดแน่เนาะ พูดง่ายๆเลยซะ นี่ เราก็ทำให้มันเหลวได้เนี่ย นี่เราก็สิได้หลายกว่าเนี่ย นี่ แต่ว่าแม่ค้าน่ะแม่ค้ายังบ่ได้ซ้ำนี่ ของแม่ค้าน่ะ นี่ ซ้ำนี่นี่ ถ้าผู้ใดว่าอันนั้นก็ได้แล้วนี่ซ้ำนี่ นี่ ให้แม่ค้าแม่ค้าใส่อีกหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ มะพร้าวขูด โลครึ่งเด้อค่ะนี่ นี่ถ้าทำขาย นี่ได้แล้วเด้อจ้ะซ้ำนี่ นี่ ได้แล้วเด้อค่ะนี่ มะพร้าวขูดอ่าโลครึ่งแล้วก็ คั้น หัวหางโลครึ่งเด้อค่ะนี่ นี่เอานั่นคลิปนี้ก็มาฝากแค่นี้เด้อจ้าให้ลูกค้าเรียนรู้ จะได้ทำเก่งๆทำเป็นแล้วก็มาซื้อแป้งกับแม่ค้าไป ไปซื้อไปบ่ต้องไปใส่หยังแค่ใส่มะพร้าวขูดกับใส่กะทิหัวหางเด้อค่ะ ขูดบ่ต้องซื้อมะพร้าวขูดบ่ต้องไปขูดน้ำออกเด้อค่ะ ใส่ไปเลยบ่ต้อง ฟังคนอื่นว่า ถ้าใส่ไปเลยมันสิอมน้ำมันรับรองสูตรนี้บ่อมค่ะ นี่ในระหว่างที่เฮาบ่เฮ็ดหยังนี่เด้อค่ะเฮาตั้งกระทะ เปิดไฟซ้ำนี่นี่น้ำมันเฮาเทใส่แล้วเนาะ นี่ นี่น้ำมันแม่ค้าเทใส่แล้วน้ำน้ำมัน นี่เด้อค่ะ เปิดไฟไว้ นี่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้เด้อจ้าบ๊ายบายเด้อจ้า